Unconscious mind, I'm wide awake. Wanna feel one last time. Take my pain away. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone.
อ่าสวัสดีครับ ร้าน TN Shop Ubon นะครับ
I know I'm not
วันนี้จะพามาดูนะครับ ตู้อีกใบนะครับ ลูกค้าสั่ง
Muito bem, turma. Eu sou D J Duarte Inigualável e essa é mais uma super produção dele, D J Jackson Araújo.
บอร์ด power สอง จุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ดอก ห้าจุดสอง นิ้วนะครับของ แอล จี นะครับ แล้วก็ tweeter ของ เอช เค สองนิ้วนะครับ แล้วก็ดอก แอล จี เหมือนกันนะฮะ ดอกกลาง ตัวนี้ดอก สี่ นิ้วนะครับ หนึ่งคู่ tweeter หนึ่งคู่ แล้วก็เป็นเบสหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้ไม้ยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้เหลือลงวานิชนะครับแลกเกอร์เคลือบนะครับ เคลือบเงา
Vamos lá, D J, começando o C D F duzentos e cinquenta Estremece Mega Truck.
ด้านหน้ายังไม่ได้ ขัดนะครับพอดีลงเคลือบไม้ไว้เฉยๆนะครับตัวนี้ยังขัดไม่เสร็จ
Revolution dois ponto zero.
มาดูเพจแผ่นเพจนะครับ ปุ่ม power นะครับ power ตัวนี้นะครับ ทุกคนอ่าหลายๆคนนะครับ สงสัยว่าอ่ามันทำไมรองรับแอมได้เยอะนะครับ ของผมมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ตัวนี้ได้รองรับแค่ไม่ถึงน่าจะประมาณแอมแอมสองแอมนี้นะครับ แต่ถ้าต่อตรงจากแบตเข้ามาตัวนี้แล้วปล่อยจ่ายไปเลยเนี่ย ตัวนี้มันจะร้อนนะครับ แล้วทำให้ตัวนี้มันขาดสวิตช์ขาดเปิดปิดยากครับ ผมแก้ปัญหาโดยนะครับ ใส่ปุ่มตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ไฟใช้ไฟมันตัดต่อเฉยๆนะครับ ไฟมาเลี้ยงแล้วมันผ่าน delay นะครับ เอาไปตัดต่อ delay ให้ไฟกระแสมันผ่าน delay โดยตรงนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นอ่าอีกสองขาตัวนี้เอาไว้อ่าปล่อยไฟเปิดปิด delay เฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ
Este é o C D Volume treze,
แล้วก็มา
F duzentos e cinquenta Estremece Mega Truck.
ตัวนี้เป็นบอร์ดนะครับ บอร์ดซับวูเฟอร์ตัวนี้เป็นบอร์ดห้าปุ่มห้า volume นะครับอ่าบอร์ดฟ้าห้า volume นะครับ สีเป็น main นะครับ tweeter นะครับ ตัวนี้ลดเสียงชุดเสียงกลางนะครับ แล้วก็มาเป็น phase phase นี้คือ phase เบสนะครับ แล้วก็เสียง volume เบสนะครับ ตัวนี้ เอ วี เอ็กซ์ ผมไม่ใส่นะครับ ผมจะใส่เป็นตัว test แบตแทนนะครับ นี่นะครับ ผมใส่เป็นตัว test แบบแทนนะครับ ตัวนี้ เอ เอ็กซ์ ผมใส่แล้วมัน มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ เป็นชาร์จแบตครับ ตัวนี้ใช้ไฟ ชาร์จนะครับ สิบสี่จุดเนี่ยนะครับ ผมดูก่อนนะ ตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์นะครับ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ ที่สองแอมป์นะครับ เอาไว้ชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะครับ
A concorrência ficou louca,
นี่นะครับ
pensando que quantidade supera a potência e qualidade da F duzentos e cinquenta.
รันแบตขึ้นปกตินะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ลายไม้กำลังสวยนะครับ ลงมานิดเนี่ยเงาเลยนะครับ ตัวนี้ pot นะครับ pot ตัวนี้ ยาวประมาณ อืม
Pode levantar seu paredãozinho até botar de lado, que aqui você vai ser intimado.
ประมาณกี่นิ้ววะ ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ pot ยี่สิบห้าเซนนะครับ กำลังสวยเลยกำลังพอดีนะครับ เบสกำลังลอยนุ่มๆนะครับ ฟังแล้ว เสียงออกมา น่าฟังนะครับ นี่นะครับ
Give me a sign, take my hand, we'll be fine. Promise I won't let you down. Just know that you don't have to do this alone.
เดี๋ยวผมมาพาพามาผ่าดูข้างหลังนะครับ
Never let you down.
ตัวนี้ผมใช้อ่าสว่านไฟฟ้าของมากิต้านะครับ ใช้แรงใช้ทนนะครับ คุ้มค่านะครับ ทนมาก ดีกว่าไปซื้อของจีนใช้นะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะครับ เอายี่ห้อไปเลยนะครับ
ขนาดของตู้นะครับ กว้างนะครับ กว้างห้าสิบสี่เซนนะครับ ยาว ยาวยี่สิบหกเซนนะครับ แล้วก็สูงนะครับ สูงยี่สิบห้าเซนนะครับ pot นะครับ
Eu falei F duzentos e cinquenta C M S Truck, a laranja mecânica de trucks.
pot เสียงยาวยี่สิบห้านะครับ กว้าง กว้างสิบสี่นะครับ ผมจะใช้มาตรฐานตัวนี้นะครับ
Paredão totalmente alinhado com cento e vinte alto-falantes, Ultra Box,
แล้วก็สูงของ pot นะครับ
Pancadão.
ห้าเซนนะครับ มาดูไส้ในนะครับ นี่นะครับบอร์ดฟ้า นี่สวิตช์นะครับที่ผมว่านะครับสวิตช์เอาไว้ ตัดต่อไอ้ตัวนี้นะครับ ดีเลย์มีฟิวส์พร้อมนะครับ กันระบบให้แล้วนะครับ วิ่งมาหาจากตัวนี้มาตัดต่อตัวนี้ นี่นะครับแบตลิเธียมอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เหลือเก็บนะครับตัวนี้รอรอ รออะไรนะครับ รอเทปเทปพัน เก็บสายนะครับ อ่า เห็นไหมครับสายผมใช้สายตัวนี้นะครับ สายอย่างดีนะครับสายเดินลำโพง นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ จะเป็น มีบอร์ดฟ้า ห้า volume แล้วก็มาตัวนี้ network สองทางนะครับกลางกับแหลมนะครับ สายขวา แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะครับ อ่า step up นะครับ ตัวนี้สายใช้ไฟ boost ขึ้นอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเอามาเลี้ยงชุดนี้ นะครับ ก็รวมๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัวซับ เสียงให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ผ้าซับเสียงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาอัด ดู เปิดคลิปเสียงให้ฟังนะครับ